มึงไม่อยากทำมึงก็ไม่ต้องทำ
เอากูเลย ไม่อยาก เอากูเอา
ครับอาจารย์ใจเย็นครับ
ทำไมฮะ
อาจารย์ฟังนะ ผมไม่อยากทำ ไม่อยากทำมึงไม่ต้องทำ
ใจเย็นครับ โอเคอาจารย์เว้ย
ของมึงเนี่ย
อาจารย์เว้ย
ไอ้เหี้ยมึงดูพูดดิ แล้วไม่ใช่แค่ไม่อยากทำด้วยกูไม่อยากจะอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ
มึงไม่อยากอยู่แล้วใครดึงให้มึงอยู่ฮะมึงออกไปไอ้เหี้ย มึงออกไป
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ๊ยทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยฮะงานเนี่ยฮะ
เฮ้ยอาจารย์คงเดชเนี่ยเขาไปเก็บกดมาจากไหนวะ สั่งงานเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตเขาเลยเนี่ย
นี่กูถามจริงนะ กูเลิกเรียนเลยได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเจสถ้ามึงเลิกเรียนแล้วมึงจะทำงานอะไรวะ
กูไปขายของไง
ก็จริงนะเว้ยเดี๋ยวนี้แม่ค้าออนไลน์อ่ะขายของกันอ่ะรวยกันเยอะมากเลยเรียนก็ไม่จบด้วยซ้ำ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ แล้วฉันจะขายอะไรดีล่ะของราคาแพงๆอ่ะที่มันขึ้นราคาเลยอ่ะ
อีเจ๊ทองไง ช่วงเนี้ยทองราคาขึ้น
จริงด้วยแกแม่ฉันบอกนะว่าตอนนี้ทองมันบาทละตั้ง 40,000 เลยนะเว้ย
40,000 กว่าบาท
ลุงกี้กูซื้อเก็บไว้ตั้งนานแล้ว
40,000 กว่าบาทเลยเหรอ ถ้าฉันขายนะแล้วฉันรวยนะฉันลาออกเลย ออกเลย
เฮ้ย มึงคุยกันงานเสร็จแล้วเหรอฮะ เสียงดังอะไรกัน งานให้ทำไป ผมหน้าก้มตาทำงานเลยถ้าใครนะพูดไปไม่นิดเดียวนะ อยู่รองเท้าครูเนี่ยเลาะฟันหน้าเอาให้หมดเลยทำไปเลย
คำสั่งแม่งซะเยอะที่งาน
เสียงใครวะคุ้นหูกูอีกแล้ว ทุกครั้ง ทำไมชีวิตกูต้องร่วมโลกคนอย่างมึงนี่วะ
สิบหายละ
กูว่าถูกตัว เสียงมึงใช่ไหมเมื่อกี้พูดว่าอะไร
อ๋อผมก็แค่งงครับว่า สั่งงานเยอะแล้วเด็กมันจะเรียนเก่งขึ้นไหมอะ
มึงไม่อยากทำมึงก็ไม่ต้องทำ
เอากูเลย ไม่อยาก เอากูเอา
ครับอาจารย์ใจเย็นครับ
ทำไมฮะ
อาจารย์ฟังนะ ผมไม่อยากทำ ไม่อยากทำมึงไม่ต้องทำ
ใจเย็นครับ โอเคอาจารย์เว้ย
ของมึงเนี่ย
อาจารย์เว้ย
ไอ้เหี้ยมึงดูพูดดิ แล้วไม่ใช่แค่ไม่อยากทำด้วยกูไม่อยากจะอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ
มึงไม่อยากอยู่แล้วใครดึงให้มึงอยู่ฮะมึงออกไปไอ้เหี้ย มึงออกไป
ไอ้เติ้ลเฮียขอโทษอาจารย์ดิ
เดี๋ยวกูจะบอกที่การเอามึงออก
อาจารย์คะ อาจารย์คะ
เฮ้ยไอ้เติ้ลขอโทษดิ
ขอโทษเขาดิ
ไอ้เติ้ลขอโทษแล้ว
อาจารย์
เออดี
เดี๋ยวเติ้ลจะขอโทษแล้วค่ะ
เออเติ้ลขอโทษ
โอเคนะคะใจเย็น
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ผมอยากจะบอกว่าแล้วยืนรอทำต้นตีนอะไรล่ะครับ จะไปก็ไม่บอกเลยกูทนไม่ไหวกูอยากออกตั้งแต่ตอนนี้เหมือนกัน
กูขอสักดอกก่อน เด็กเว้ยเจอกูเนี่ยกูบอกที่การเดี๋ยวมึงออกเมื่อไหร่นะผมสภาพนักศึกษามึงกับกูเจอกันนะโรงเรียนอีกเว้ย เฮียเจอกูแน่
ไอ้ต้น อะไรของมึงเนี่ยฮะมึงเป็นอะไรมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ อยู่ๆมึงก็ไปพูดกับอาจารย์แบบนั้นน่ะแล้วมึงบอกจะลาออกอ่ะมึงคิดอะไรอยู่วะ
กูถามพวกมึงตรงๆนะทุกคนเลยนะมึงลองเอาไปคิดตระหนักดูนะมึงเรียนหนังสือไปเพื่ออะไรวะเพื่อให้มีงานทำใช่ไหม
โอ้
เพื่อมีงานทำปุ๊บมึงจะได้มีเงินเลี้ยงตัวเองถูกไหม
ถูกใช่
และถ้ากูมีวิธีเลี้ยงตัวเองได้แล้วล่ะกูก็ไม่จำเป็นต้องเรียนถูกต้องไหม
มึงจะทำอะไรวะ
ก็ขายของไงมันจะอะไรวะ
ขายของ
ทำมาหากินเป็นพ่อค้ารวยสุดแล้ว
นี่เติ้ลมึงจะขายอะไร
มึงบอกว่าตอนนี้ทองกำลังขึ้นใช่ไหมกูจะโง่ขายอย่างอื่นทำไมวะ
แล้วแกมีทองเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มีทองเหรอวะ
จะบอกนะพวกมึงไม่มีทองเก็บกันเลยเหรอ
ไม่มีกูยังเด็กกันอยู่เลย
มีอะไรก็เอาตังค์ไหนไปซื้อวะ
นี่แกเก็บมาตั้งนานแล้วเหรอ
กูเก็บมาตั้งแต่ป.2 แล้ว
ฮะป.2
อย่าเรียกเพื่อนอย่าเรียกเติ้ล
เรียกว่า
สัว
เจ้าสัว แล้วเอาทองมาหรือเปล่าอ่ะ ฉันอยากเห็นจังเลยอ่ะมันเยอะมากเลยเหรอตั้งแต่ป.2 ป.3 อ่ะ
นานนะหลายปีนะ
พอเป็นบุญตาแล้วกันเป็นบุญตา เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ขอจับหน่อยนะ
นิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียวขอวัดน้ำหนักอ่ะ
ได้
หนักจริงเป็นกิโล
พร้อมนะ
เนี่ย
40,000 414 428 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24อันนี้200,000แต่ยังมีที่บ้านอีก
แป๊บนึงนะ
อึ้งสิอึ้ง
อึ้งสิมันไม่ใช่ทองมันคือวอกเกิล
วอกเกิลอะไรนี่ทอง
ทองอะไรนี่มันคือวอกเกิลทำมาจากโลหะชนิดหนึ่งและเอาไปเคลือบทอง
มันสีอะไรล่ะ
ทองแต่เป็นทองปลอมด้วย
เอ้ามันไม่เหมือนกันหรอกเหรอ
มันไม่เหมือน โอ้ยกูนึกว่าทองจริง โอ้ ปัญญาอ่อนมากเลยเนี่ยนี่จะบอกนะว่าตั้งแต่ป.2 มามึงคิดว่าวอกเกิลของลูกเสือเนี่ยคือทองจริงเหรอ ว้าย
หนักแล้วมึงอ่ะสัวโห
เจ้าทรงเจ้าสัวอะไรล่ะมึงอะเจ้าสัว สัวโคตรมั่วเลยค่ะ
กูชิบหาย
อะไรเนี่ย
เอาไหมแล้ว อาจารย์เขาไปไหนกันแล้วล่ะ
อาจารย์เขาวิ่งนู่นค่ะไปบอกกับอธิการให้ไล่มึงออกค่ะ
โอ๊ยเติ้ลโดนแน่
รออธิการเลยเดี๋ยวเขามาแล้วเนี่ย
โดนแน่
นึกว่าจะมีทองจริงๆอะ
มันไม่ใช่หรอกแต่วะ ทับชนเนี่ยเก็บมาตั้งแต่เด็กเลย
กูถามจริงนะมึงยังเอาเวลาตรงเนี้ยนั่งบ่นอีกเหรอมึงควรวิ่งไปหาอาจารย์เขานะคะ
เอ้า แล้วเขาไปตึกไหนกันแล้วล่ะ
อ้าว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า